สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ในแบบอันนี้เลย <laughs> ที่เคยเล่น โอเค ตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณเท่านี้นะ เฮ้ยราคาเท่าไหร่เนี่ย หุยแพงอ่ะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน แค่ไม่กี่อันนี้ก็จะล้นตู้แล้ว เฮ้ยจะล้นตู้แล้วเนี่ย ไม่กี่วิก็อันนี้แล้วอ่ะ โอ้โห โห อ่ะ นี่ เพิ่มสีส้มขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย อาจจะใช่นะ เพิ่มสีส้ม โห ทำ ทำได้ทำดี <laughs> มีเป็นล้านเลย โอ้โห เงินนี่มีเป็นล้าน ไหนดูสิ โห โอ้ อะไรกันเนี่ย โอ้ เต็มนี่เลย ผมจะรอ จนกว่านี้จะล้น ตอนนี้มาเรียงกันแล้วนะ โอเคทุกคน เริ่มเลยแล้วกัน โอเค โอ้ มีเป็นละ หูย สองแถว โอ้ อะไรกันเนี่ย สองแถวเลย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่สองแถว สองชั้นเลย โอ้โห ยา โอเป็นคุณเจล เหมือนสู้กับไอติมเลยอะ ยา รอแป๊บหนึ่งนะ โอเค หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ทุกคน ต้องใช้ตัวช่วยละ กดคอมด้วย กดเมาส์ด้วย เออ ได้ประสิทธิภาพดีแฮะ เหนื่อย เหนื่อยแฮะ เริ่มเหนื่อยแล้วตอนนี้ เอ้า โอเพน โอ้โห หนึ่ง สอง ช่ำ ยา โอ้ ทุกคนดูว่ามันมีกี่อัน มีเป็นล้าน ตอนนี้ เอ ไอ ก็ช่วยอยู่นะ แต่ผมจะช่วย ยา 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 ปรับกล้องก่อน ยา กว่าจะเสร็จ กว่าจะเสร็จอ่ะ โห โอเค เหนื่อย พูดได้คำเดียว เหนื่อย เออเหนื่อยจริง เหนื่อยของจริง โอ้ปรับกล้องสูงเกินไป นี่อุตส่าห์ปรับกล้องแล้วนะเนี่ย นี่ล่างไป สรุปจะเอายังไงกันแน่ เอาแบบนี้แหละ เตรียมพร้อม หนึ่ง ให้มันถึงร้อยก่อนก็ได้นะ เอ ไอ สู้ไหวไหม เอ ไอ นี่ช่วยกดอยู่นะ เหมือนกำลังสู้กับไอติมอยู่อยู่เลยอ่ะ หุยเป็นร้อย เฮ้ย ไม่ยอมหรอกหนึ่งสองสาม เฮ้ย นี่เหนื่อยไปกี่ครั้งแล้ว น่าจะเหนื่อยเป็นล้านครั้งแล้วแหละ โอ้โห ทุกคน ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง Number Future ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการกดนะครับ แต่ยังไม่กด แต่ว่ายังไม่จบคลิปนะ โอเค รู้เรื่อง โอ้ เปิดเลย ขอพักมือก่อนได้ไหม ตัวเนี้ยมือแบบ ขอ ดูดิทุกคน มันเยอะมากเลยอะ ทุกคน โห มันเยอะจริงนะทุกคน ตอนนี้มือแทบหักอ่ะ เออจะว่าไปนะครับ คือมันผมเปลี่ยนสีแล้ว เปลี่ยนสีโรงงาน กว่าจะเสร็จ โอ้ ไม่ไหวแล้ว แล้วทุกคนมาเล่นเพลินจริงอ่ะ โอ้ แพงมาก แพงมาก อ๋อยังเงินยังไม่พอเงินยังไม่พอ โรงงานผลิตแทบตาย ที่มันหยุดน่าจะเป็นเพราะมันเยอะเกินไป เตรียมตัว ยังก่อน ยังไม่ต้องเตรียมตัว ทุกคนมันเร็วจริงอะ คือมันเร็วจนปวดมือเลย ให้ถึงร้อยก่อน ให้ถึงร้อย ร้อยก่อนค่อยกด จะร้อยอะไรก็ตาม เก้าห้า เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด หนึ่งร้อย ร้อยสิบก่อน ร้อยยี่สิบก่อน <laughs> ทุกคน ร้อยยี่สิบ เป้าหมายคือ ร้อยยี่สิบ ก่อนถึงผมค่อย เอ้ย ร้อยห้าสิบแล้วกัน <laughs> จะอะไรขนาดนั้น คือตอนเนี้ยสนุกกับการกด อ่ะ ร้อย รอไม่กี่วิเอง ทุกคนรอแค่ไม่กี่วิเอง <laughs> ยังไม่พอหรอก ยังจะเอาอีก อ่ะ แต่จะเริ่มแล้วแหละ หนึ่ง สอง สาม โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ จากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง Noble Future แล้วก็ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย ทุกคน ปวดนิ้วอ่ะ โอเค ผมว่ากดแค่นี้ยังไม่พอ ต้องโอ ต้องออโต้ไปอีก ต่อออโต้ไปอีกมือนึง บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย